สมาคมชาวนายืนยันช่วยชาวนา 4.6 ล้านครัวเรือน เงินค่าปลูกค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ 1,000 บาท กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาและท่านผู้ชมทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่อัปเดตข้อมูลข่าวสาร ประจำวันอังคารที่ 28 มิถุนายนกับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวย พบกันคลิปนี้กับผมก็มีข่าวดีสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าว 4.6 ล้านครัวเรือนมาอัปเดตให้ได้รับฟังกันนะครับ แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสารกับผมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและฝากกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆและเพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผม คนแชร์ข่าวเกษตรพารวยด้วยนะครับ มารับฟังข่าวสารกันเลยนะครับ สมาคมชาวนาและเกษตรกรไทยแถลงการค้านกรมการข้าวใช้เงินช่วยเหลือชาวนา 1.5 หมื่นล้านผ่านศูนย์ข้าวชุมชนอัสดาง งงปัจจุบันมีแค่ 2,478 ศูนย์เป้าหมาย 5,000 ศูนย์ อุดหนุนศูนย์ละ 3 ล้าน แตกตามนโยบายไม่ใช่วัตถุประสงค์ศูนย์ข้าวชุมชนซ้ำร้ายเกิดแตกแยกในหมู่ชาวนา นายปราโมทเจริญศิลป์นะครับนายกสมาคมชาวนาและเกษตรกรไทย ได้เผยกับฐานเศรษฐกิจว่า สมาคมชาวนาและเกษตรกรไทยไม่เห็นด้วย กับการที่กรมการข้าวจะใช้งบประมาณที่รัฐบาลสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าว อัตราไร่ละ 1,000 บาทสูงสุดไม่เกิน 20 ไร่หรือไม่เกิน 20,000 บาทต่อครัวเรือน จากจำนวนเกษตรกร 4.6 ล้านครัวเรือน ซึ่งเป็นงบประมาณที่ช่วยเหลือเกษตรกรโดยตรง และเป็นเม็ดเงินที่เกษตรกรได้รับประโยชน์อย่างทั่วถึง ถ้าหากกรมการข้าวจะใช้งบประมาณก็ไม่สมควรมายุ่งเกี่ยวกับเงินที่รัฐบาลสนับสนุนเกษตรกร ส่วนการตั้งศูนย์ข้าวชุมชนเดิมมีอยู่แล้ว 2,478 ศูนย์ เพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อชาวนาสมาคมชาวนาขอตั้งคำถามและขอสังเกต เราเคยมีการตรวจสอบประสิทธิภาพว่าเกิดประโยชน์ต่อชาวนาเพียงใด ความสำเร็จของศูนย์ข้าวแต่ละศูนย์เป็นอย่างไร มีการติดตามตรวจสอบประเมินผลหรือไม่ และเกษตรกร 4.6 ล้านครัวเรือนได้ประโยชน์อย่างไร และการที่ชาวนาจะใช้เมล็ดพันธุ์ข้าวต่างๆก็ต้องมีทางเลือกที่หลากหลายสนองเกษตรกร ปัจจุบันก็มีภาคเอกชนที่ทำพันธุ์ข้าวที่มีคุณภาพจำหน่ายให้กับชาวนา ชาวนาก็มีทางเลือกสำหรับในที่จะซื้อพันธุ์ข้าวจากแหล่งทั่วไป นอกจากพันธุ์ข้าวของศูนย์เพียงอย่างเดียว จะได้มีการแข่งขันสู้กันในด้านคุณภาพและราคา สิ่งที่สมาคมชาวนาและเกษตรกรไทยเป็นห่วงก็คือ ถ้าหากเกิดมีคนหัวใสบอกว่า ถ้าหากชาวนาไม่ใช้เมล็ดพันธุ์ข้าวจากศูนย์ หรือแหล่งที่จัดให้ ก็จะไม่ได้รับการช่วยเหลือดูแล หรือสนับสนุนในด้านต่างๆจากภาครัฐ แบบนี้ก็ยุ่ง หวังว่าคงจะไม่มีพวกหัวใส ถ้ามีความจำเป็นที่จะต้องตั้งศูนย์ข้าวชุมชน ก็ไม่ควรมายุ่งเกี่ยวกับเงินที่รัฐบาลสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพไร่ละ 1,000 บาท ไม่เกิน 20 ไร่ หรือไม่เกิน 20,000 บาทต่อครัวเรือน เพราะชาวนาได้ประโยชน์อย่างทั่วถึง และไม่จำกัดสิทธิ์ต่างๆของชาวนา ในการที่จะเลือกใช้พันธุ์ข้าวจากแหล่งผลิตทั่วไป ไม่ว่าจะเป็นของศูนย์ข้าว หรือของภาคเอกชนทั่วไป และที่สำคัญชาวนาเองก็ทำแปลงเมล็ดพันธุ์ใช้เอง และจำหน่ายแบ่งปันกันในหมู่ชาวนาด้วยกันเอง ด้านนายเดชานุตาลัย อุปนายกสมาคมชาวนาและเกษตรกรไทยกล่าวว่า ผมไม่ได้เป็นสมาชิก และชาวนาทั้งประเทศไม่ได้เป็นสมาชิกศูนย์ข้าวชุมชนกว่า 2,000 ศูนย์ และชาวนาคนอื่นๆจะทำอย่างไร เอาเงินชาวนาทั้งประเทศไปให้คนเพียงกลุ่มหนึ่งเท่านั้น แค่นั้นเองหรือ ทำอย่างนี้ได้อย่างไร จำได้เมื่อปีที่แล้ว ศูนย์ชุมชนก็เคยได้ไปแล้ว ของเก่าที่เคยซื้อไปใช้ได้มีประสิทธิภาพหรือไม่ ประเมินหรือยัง หรือกลายเป็นเศษเหล็กอนุสาวรีย์อย่างที่ว่ากัน ถ้าดีกับชาวนาไม่ว่าหรอก แต่ว่าชาวนาคนอื่นไม่ได้ ไม่ใช่ชาวนาหรือ แล้วกลุ่มนั้นก็เคยได้ไปแล้ว ซึ่งในภาวะแบบนี้ควรช่วยเหลือชาวนาอย่างเท่าเทียมกัน จะไปโอนเงินเข้าศูนย์ข้าวชุมชน มีเบื้องหน้าเบื้องหลังอะไรกันหรือไม่ มีอะไรไม่ชอบมาพากลไปซื้อที่ไหน
ของที่จะซื้อ
แล้วซื้อที่จัดให้ไว้แล้วหรือไม่ แล้วถ้าไปซื้อที่อื่นไม่ผ่าน ใช่หรือไม่ นี่เป็นการตั้งข้อสังเกต นายเดชากล่าวว่าควรจะให้กับคนที่ยังไม่เคยได้ดีกว่าไหม แล้วถ้าชาวนาคิดเองแล้วซื้อเอง ต้องการอยากได้เอง ได้ใช้แน่นอน และต้องกระจายเท่าเทียมกัน นายอัสดางศรีหาราช ประธานศูนย์ข้าวชุมชนตำบลคอรุม และประธานนาแปลงใหญ่ตำบลคอรุมอำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์กล่าวว่า ปีที่แล้วที่รัฐบาลให้เงินอุดหนุนให้เปล่าผ่านศูนย์ละ 3 ล้านบาทเป็นแปลงใหญ่ เป็นนโยบายของรัฐบาลเพื่อให้เกษตรกรรวมตัวกันอย่างน้อย 30 ครัวเรือน ไม่ต่ำกว่า 300 ไร่ จดทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตรเป็นเกษตรกรแบบใหญ่ จะมีเกษตรกรแปลงใหญ่ข้าวสัตว์และพืชต่างรวมกัน 14 ชนิด ซึ่งกรมส่งเสริมการเกษตรเป็นหน่วยงานที่ดูแล เมื่อปีที่แล้วใช้งบประมาณโควิดต้องการสร้างความเข้มแข็งให้องค์กรเกษตรกร กรมส่งเสริมการเกษตรโครงการแปลงใหญ่ ยกระดับจัดหาเครื่องจักรกลเกษตรให้กับแปลงใหญ่ทั้งประเทศไม่เกิน 3 ล้านบาท ก็มีการดำเนินการมาแล้ว1 ปี โดยให้เขียนเสนอให้โครงการว่า ต้องการเงิน 3 ล้านบาทไปซื้ออะไร นายอัสดางกล่าวว่าแต่พอมาปีนี้ทางอธิบดีกรมการข้าวรัฐมนตรีช่วยที่ชงเรื่องไปยังครม.สำนักงบประมาณเพื่อขอรับเงินสนับสนุนมาให้ศูนย์ข้าวชุมชนเบื้องต้น 1.5 หมื่นล้านบาท ให้ศูนย์ข้าวชุมชน 5,000 ศูนย์ ศูนย์ละไม่เกิน 3 ล้านบาทจัดซื้อจัดจ้างเครื่องจักรกลทางการเกษตรเหมือนโมเดลแปลงใหญ่ไม่มีผิดแต่ยังไม่เห็นคู่มือในการดำเนินงานของแปลงใหญ่ปีที่แล้วเงินโอนเข้าบัญชีชื่อแปลงใหญ่แล้วจัดซื้อจัดจ้างตามมติที่ประชุมแต่ละแปลง เพราะฉะนั้นแปลงใหญ่ของปีที่แล้วจะได้เครื่องจักรกลตามวัตถุประสงค์ของแต่ละแปลง แล้วที่บอกว่ายังไม่เห็นคู่มือสิ่งที่น่ากลัวและน่ากังวลที่สุดก็คือทางกรมการข้าวจัดซื้อเองเป็นเรื่องอันตรายมากเหมือนปีที่แล้วที่กรมการข้าวจัดซื้อเครื่องคัดแยกเมล็ดพันธุ์200 ตัว แต่ถามว่าใช้งานได้ดีไหมก็ใช้งานได้ดีขึ้นอยู่กับการปรับของแต่ละศูนย์ข้าวชุมชนในการจูนเครื่องมือหรือไม่ ไม่ใช่ไม่ดี นายอัสดางกล่าวว่าล่าสุดกรมการข้าวมีหนังสือมาถึงศูนย์ข้าวชุมชนแล้วให้แจ้งความจำนงว่าทางศูนย์ข้าวของคุณต้องการอะไรเช่นแทรกเตอร์รถดำนา รถเกี่ยวข้าวหรือโดรนโดยระบุขอให้เป็นเทคโนโลยีและนวัตกรรมที่สามารถทำแล้วลดต้นทุนแล้วถ้ากรมการข้าวจะซื้อเองเป็นเรื่องที่น่ากลัวเหมือนเครื่องคัดแยกปัญหาเกิดแน่นอนและความแตกแยกเพราะวันนี้การเมืองเข้าไปยุ่งจัดแจง ส่วนงบ 1.5 หมื่นล้านมาจากเงินช่วยเหลือชาวนาค่าปลูกค่าเก็บเกี่ยวครัวเรือนละไม่เกิน 20 ไร่ แล้วชาวนาคนอื่นที่ไม่ใช่สมาชิกข้าว ศูนย์ชุมชนจะเสียโอกาสจะได้ประโยชน์เฉพาะกลุ่มไม่กี่คนแล้วชาวนาทั้งประเทศกว่า 4.6 ล้านครัวเรือนเสียโอกาส ผมสงสารชาวนากลุ่มใหญ่ของประเทศที่ไม่รู้ว่าเงินส่วนนี้หายไปไหน ไม่มีใครกล้าพูดความจริงแล้วประธานศูนย์ข้าวชุมชนแต่ละจังหวัด ก็โทรมาหาว่าทำไมไม่ทำอะไรบ้าง การเมืองหลายพรรคก็มองว่าประชาธิปัตย์ใช้งบตัวนี้ไปเป็นฐานเสียงปัจจุบันศูนย์ข้าวชุมชน 2,478 ศูนย์มีสมาชิก 1.32 แสนครัวเรือนได้ก่อตั้งขึ้นปี 2542 กรมส่งเสริมการเกษตรดูแลพอมีกรมการข้าวปี 2549 ก็มาอยู่ภายใต้ ดูแลต่อเป็นระเบียบกรมการข้าว ที่ต้องมีศูนย์ข้าวชุมชนแตกต่างจากสมาคมมีเงื่อนไขจะต้องไม่ต่ำกว่ากี่ครัวเรือน มีพื้นที่ไม่น้อยกว่าเท่าไหร่ถึงจะต้องตั้งศูนย์ข้าวชุมชนได้ ทั้งนี้โดยวัตถุประสงค์ของศูนย์ข้าวชุมชนทำงานร่วมกับกรมการข้าวเนื่องจากกรมการข้าวไม่มีหน้าที่ในระดับจังหวัดมีแต่ศูนย์เมล็ดพันธุ์ศูนย์วิจัยและน้อยมากก็สร้างศูนย์ข้าวชุมชนให้เป็นอาสาสมัครชาวนา เพื่อจะทำงานในพื้นที่ให้มีประสิทธิภาพแต่ก็มีดีบ้างและไม่ดีบ้างสิ่งที่คิดล่วงหน้าณขณะนี้ศูนย์ข้าวชุมชน 2,478 ศูนย์แต่โครงการ 1.5 หมื่นล้านเขียนศูนย์ข้าวชุมชน 5,000 ศูนย์ ก็รู้สึกงงก็แสดงว่าการเขียนโครงการที่ไปขอเงินสำนักงบประมาณจะต้องทำให้เกิดถึง 5,000 ศูนย์ตามเป้าหมาย มองว่าจะทำให้เกิดขึ้นมาเพื่อรองรับงบประมาณหรือไม่ใช่วัตถุประสงค์ของศูนย์ข้าวชุมชนแล้ว ครับนี่ก็เป็นอัปเดตข้อมูลข่าวสารที่ทางกับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาและท่านผู้ชมได้รับชมและรับฟังกันนะครับ และสุดท้ายนี้กับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยก็ขอลาไปเพียงแค่นี้ขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ